ยังก็มีโรงหนังส่วนตัวที่บ้านเลยครับผมเหมาะเลยครับกับการดูอนิเมะคอนเทนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นดูซีรีส์ดูหนังหรือดูการ์ตูนหรือดูฟุตบอลกับเพื่อนๆเนี่ยก็ถือว่าเหมาะเลยครับผมหรือเอาไว้เปิดร้องเพลงคาราโอเกะตอนสงกรานต์หรือตอนปีใหม่เนี่ยก็ถือว่าดีครับผมเพราะว่าหน้าจอใหญ่จะได้มองเห็นซับชัดเจนเวลาร้องเพลงจะได้ตรงคีย์กับชาวบ้านเขาสักทีเดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดูนะครับหลังจากที่ท่านสั่งมาแล้วท่านจะได้อะไรแกะกล่องออกมาอันแรกก็จะเป็นผ้าใบนะครับหรือจอโปรเจคเตอร์นั่นเองเอาไปดูนอกสถานที่ก็ได้นะครับอารมณ์มันจะคล้ายๆหนังกลางแปลงนะครับเราไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะส่วนอุปกรณ์ก็ประมาณนี้ครับที่เขามีมาให้ส่วนโปรเจคเตอร์เนี่ยหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับออกแบบมาดีไซน์สวยงามมากรูปทรงมินิมอลทันสมัยมากเลยนะสามารถปรับขึ้นหรือปรับลงได้นะครับปรับได้ตามองศาที่เราชอบเลยนะหรือจะปรับภาพให้ไปอยู่บนเพดานก็ได้นะนอนดูชิวๆครับส่วนการเชื่อมต่อหรือการเปิดเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้ยากเสียบสาย power แล้วเปิดเครื่องนะครับแค่นี้เองนะจากนั้นเครื่องก็จะ run นะครับหลังจากที่เปิดเครื่องแล้วเราก็กดรีโมทไปที่ตั้งค่าจากนั้นก็กรอกรหัส Wi-Fi แล้วไป Google Play แล้วก็โหลดแอปตามที่เราต้องการเลยครับผมก็แนะนำเลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้โรงหนังส่วนตัวเอาไว้ดูคอนเทนต์ดูหนังหรือร้องคาราโอเกะพิกัดเนี่ยผมหามาให้แล้วครับผมสามารถกดสั่งซื้อและเลือกเป็นเก็บปลายทางได้เลย